สบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
นี่ถ้าดอกว่าอันนี้มันก็เบิดได้เสือแล้วว่ะ
ลกกายามแลงพี่น้องเอ้ย
มันมาแล้วก็ได้เสือแล้วว่ะ
มีอยู่หักแต่ว่าจักมันขายหรือมันบ่ขาย
มันขายไปแล้วแล้วได้มันสิเมื่อเอาหยังแล้วอ่ะ
คือฝนสิตกเนาะ นี่แหละ
นี่แล้วว่าอยู่ได้
ได้อยู่ 20กว่า
จักแหละคันว่าพื้นว่ามันขายมันก็เนาะเอื้อยน้องนั่นมีให้อยู่หากว่าพื้นว่าแต่ว่า
ไปเบิ่งทางนั้นนำ ไปเบิ่งทางพุ่นนำวะ
ก็บ่จักมันขายถ้ามันขายหมดแล้วก็หัวมันก็หมดแหละมันสิ
พาไปเบิ่งนั่นแหละ ได้หลาย
นี่
มีหยัง
เติบอยู่กะเนาะ
เธอดองว่าเด้อ
200ปลาย
มันสิเมื่อเอาหยังแล้วว่ะหน้ามันเบิดแล้วเราได้
300
จะสิเมื่อเอาหยังแล้วว่ะ
ลกก้ายามแลงเด้อป่าลูก
มันเบิดได้แล้วว่ะ
มันว่าหน่อยเห็นยังเลย จ้า
ฮะ เล่นอยู่หั่นแหละ
ร้อย
ฮะ
สบายดีพี่น้อง เพิ่น
สบายดีพี่น้องมัดจ้า
ยังเถอะ
งัวเขาเด้ป้าทางได้หรืองัวตัวน่ะ สิได้ปลดไผ่อีกนี่สิได้เอาเขามาอีก เขาบุจักข้าเขา เจ็บแอวแล้วเขาดองเจ็บอยู่บ่
โอ้ เฒ่าพอแห้งเลย เออเฒ่าพอแห้งแล้วว่าจะบ่เจ็บ
แอวก็ได้
เออ
ต่างเก่าต่าง
การที่โค้งอยู่เลยเนาะกะ
ต่างเก่าต่างหลังขนาดปีหนึ่งซ้ำหนึ่งเนาะอู้
พี่หน้านี่แห้งเจ็บยังบ่ได้
จัก เห็ดได้หรือบ่
พี่นี่ก็ทูถูทูถูอยู่บ่
นี่แหละนี่ เฮาบ่เคยเจ็บแอวได้เฮาซ้ำหนึ่งนี่
บ่ข่อยเห็นเจ้าอันหิวตั้งแต่น้ำให้งัวช่วงนั้นน่ะ เออ
<laughs> มาล้มเด้ จะได้ไปซักยา ล้มในน้องนี่
อัน
ล้มตู้ผูบลงเลยเจ็บแอวบาดนี้ไปซักยา
เจ้าหิวน้ำให้งัวอันนี้ช่วงนั้นน่ะโอ้ยแต่เมื่อยน้ำว่ะเดี๋ยวเห็นน่ะ
ปีนี้ ไปเฮ็ดได้ซะ
เออ มันนี่แหละมันอันนั้นได้มันแพ้ได้ แพ้มันเท่าเฒ่ามาพี่
นั่นแล้วเขาถูกซะ
เออเขาถูกแต่น้อยนะ
ย้อยที่ทางได้แหละ งัวก็ได้ ข้านไล่ขายยำเบิด นั่งเชยอยู่ กินบ่ได้กินบ่จัก ห้อยมันเมื่อยเนาะสะดอง เพื่อแห้งเบิดแล้วมันมีได้สูแล้ว
บรรยากาศก็ฝนก็ ไหลมาแล้วก็ไหลไปพี่น้องเอ้ย ลกกะลงตาใหม่แล้วเบิด3ตาแล้วลกกะนี่ ตะกะมีอยู่9ตาอย่างเบิดก็เบิดอยู่ประมาณ 7 ตา
เดี๋ยวว่าไก่กินเบิดแล้วบ่จักคือลุงก็ได้
กินให้มันกินซะ เจ้าจำสิเบิดบ่กะนะ
กานะมันที่กานะ มันลกบ่ไปบ่มาได้กันกาห่างนะโอ้ยมันข้าวเดียวนึงตาหนึ่งอ่ะ อันนี้ที่อันนี้เราแล้ว เต็มตาดงนะชุดมิตรกา
มันทำนี้ตาอันนั้นจะตก
ที่อลีไหนของเฮาน่ะโล
ว่าแต่ ทำนี้ตะกะจะนะสะดอง
โอ้ยมันสั่นกว่านี้
อันทีตาน่ะ
เออสั่นกว่านี้มันบ่ได้ยาวแน่นี่ มันน้อยอยู่มันหักสัน
ได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ย กล้าเฮาก็ได้ 200 300 พู้นจักแหละ เบิ่งในตาก็
หลกเองก็ได้หลายอยู่เด้
หลกเอง มื้อคืนนี้หลกกลางคืน ได้เท่าใดวะ ได้ 43 เฮา ขึ้นนอนบัดนี้ พ่อใหญ่อ๋อยได้ 39 <laughs> กล้าง่ายไผก็หาวใส่ว่าซั่น ห้วย คือสิได้ดำหลายเติบอยู่มื้ออื่นก็ได้ ดำเบิดมื้อก็ได้หลายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
ทำได้เลย
สิฮอด 6 โมงแลงแล้วเด้ ขึ้นก็ขึ้น ค่ำแล้วก็พากันขึ้น
5 โมง 5 โมงถ้วนบ่
บ่แล้ว 5 โมง 44 แล้วได้
ส่ง 44 แล้ว ไป ไปหารถไฟกัน รถไฟนี่ชัวร์ รถไฟ
ไปปลดไฟ คนหนึ่งไปปลดไฟ
เขาจะไปไล่งัวเขานี่
ไฟอยู่ห้องน้ำ ถอดปลั๊กเด้อ
ถอดปลั๊กออก งัวเขาคอกเขาแรงแหละ มันน่ะสิแล้ว มือมันแหละ
อุ้ย มันก็เละอะไรเนาะ
มันได้มันแล้ว มันสิแล้ว
คันมันสิบ่แล้ว มันก็บ่แล้วใช่เนาะ สะดอง
เฮ็ดสิเบิดมื้อก็บ่แล้ว มันสิบ่แล้วเลย แล้วแต่ว่าดำน่ะ ทีไปได้กะ โอ้ย ห่าง เฮ็ดห่างไปได้ก็บ่พอ คันสิบ่พอแล้ว
นั่นแหละจ้ะว่า คันสิพอละทีไปได้ยังเหลืออยู่
เนาะ อันทีจังได้ก็เหลือ คันสิเหลือเลย เจ้าเว้าก็อีได้นะ โอ้ย ยังว่า ห่างไปได้ก็บ่พอว่ะ คันสิบ่พอเลย ก้นใส่ไว
ๆ เบิดประมาณจักพัน สี่ตาน่ะได้ประมาณจักพันกา
โอ้ย มันบ่ฮอดพันนะ
บ่ฮอดพันซ้ำติ
ก็หน้าแถวเดียว เพิ่นมันสิฮอดพัน
ยังบ่พอให้หนึ่งบ่
เออ ไปเอากอกาเข้ามาใส่
ว่าคนยังมีคนดำแล้วอยู่บ่ซะ
บัดนี้ เออ เขาก็แล้วอันหลายเลยเฮ้ย
เออ
เขาจะดำเฮิงบ่ได้
แล้วนะ มันบ่หลายๆ ยังว่าผู้บ่แล้วนี่ยังพออันสี่ห้าคนอยู่บ่ กายหันเขาแล้วหมดเลยได้
ดำแต่เฮิงบ่ได้นะ เขาดำนะ หรือว่าเขาจ้างรถบ่
เขาอันดำครึ่งเดียวหนึ่ง เขาก็หว่านครึ่ง
อ๋อ เขาเจ้าเฮ็ดนาครึ่งหนึ่ง
เขาดำต้องอัน
หว่านครึ่งหนึ่ง ก็คือ
หว่านครึ่ง ดำครึ่ง
ดำนั่นเอาไว้แก้ยามแบบว่ามันบ่ได้ตัวหว่านอันนี้ก็พอได้กิน
เนาะ
แม่นแต่ว่า
ปีหน้าเฮาก็สิได้หว่านให้ใหญ่เฮาแหละปีหน้า
อันหว่านนั่นแหละให้ใหญ่มันน่ะ อยู่คันหว่านเลยหว่านแต่ว่าปีโลด
สิหว่านแต่ว่าปีมันใหญ่ พอฝนตกมาแล้วก็ตึงน้ำใส่
มันกายน้ำ
มันตั้งโตได้เนาะ
เฮาว่าไฮ่ใหญ่เฮานี่สิงามอยู่ดอก เบิ่งเขาเหือมันนั่นน่ะก็คือว่างามอยู่ เขาเหือมันอันนั้นก็คือว่ากอใหญ่กอหยังอยู่ คู่มื้อนี้เฮ็ดนาเคิ่งหนึ่ง หว่านเคิ่งหนึ่ง
หว่านเคิ่งหนึ่ง
ดำเคิ่งหนึ่ง
เคิ่งหนึ่ง หว่านเคิ่งหนึ่ง
<laughs> เริ่มเฮ็ดนาง่ายแล้ว แต่ว่าคู่คนเนาะ คู่หลังคาเฮือนที่ว่าหว่านน่ะนะ
เออ
บางเจ้าก็หว่านเบิดเลยบ่
หว่านหมดนะ เขาเพิ่นได้ดอกนะ
เออ
นะหั่นนะต่อกันนั่นหว่านหมดนะ ต่อนาลุงลาลงหั่นเด้ นาหอมตัวนั้นน่ะ
มั่นใจเนาะ
หว่านเบิดท่ง
เขาเจ้าบ่ย่านดอก เพราะว่าเขาเจ้ามีขี้หมู มันงามอยู่แล้วข้าวเขาเจ้าน่
ะ งามได้ออกก่อจ้างก่อจ้างของลุงลา
เขาเจ้าเลี้ยงหมูน่ะ โอ้โกย
ก่อจ้างก่อจ้าง
หว่านนั่น เขาได้ 100 นี่ได้ 100 กว่าโลด เคยได้
ใส่หลายผัดตายเบิดเด้
แม่น ใส่ผู้ดีผู้ดี
อันใส่ขี้หมู
ส่ำ
ใส่หลายก็ตายซ้ำ
ไฮ่ส่ำนี้ใส่จักสี่สอบ ส่ำเฮาหลกกล้านี่ไฮ่ละสี่สอบ สี่สอบ พอดีงามซั่น
สี่ก็ประมาณสาม
ใส่หลายแหละมันก็คือเว้าแหละ
หลายแล้วมันตายหมด มันเค็มเด้
คันงามก็งาม บ่มีหมากเนาะ คันงามโพดก็ได้
งามมันเป็นใบหลาย
ปีนี้ก็อดสาดำมาซะก่อนวะ เทื่อหมาน พอจะได้ พอได้อันครกสีน้อย คิดว่าอยากได้ครกสีน้อย เบิ่งแล้วเขาเทื่อได้ มาสีมาในครอบครัวนี่แหละ ไปสีโรงสีเขาคือว่าได้น้อยกะด้อ เอาไปสองสามสอบคือว่าได้แอะแยะหนึ่งมาก็ โอ้ย ฮำเฮาก็บ่ได้ ได้แต่ข้าวมา มีโรงสีเองยังว่าเฮาได้ฮำได้ข้าวป้ายได้หยังให้ไก่ เออ ได้เบิด เลี้ยงไก่เลี้ยงหยังก็พอเลี้ยงแล้ว เฮามีฮำเอง รวมเป็นจุ่มละ 10 เบิ่งดูหะ เออ ยังบ่ตกดอกเบิ่ง บ่ได้ฮอด 300 บ่ หรือ 200 ปลายบ่ นับเบิ่งดูเนยนะฮะ น่ะได้จักมัด เอาจุ่มละ 10 จุ่มละ 10 ให้มันห่างๆ กันโลด นับก็จะง่าย มันก็ลืมแล้ว
50 60 70 83
ฮะ ทางหลังอะเด้ ทางหลังน่ะเด้เนย
20 30 40 50 60 70 80 90 100
100 ฮะ 31
27 บ่ คือว่า 26 นะ
30 แล้วบ่ 30 ตัวนี้จั่งใดนี่ จักมัด จับเบิ่งดู สอง สาม สี่ ห้า
หก เจ็ด
ผู้อยู่ผู้สาม เป็น 10 40
40 บ่
ฮะ แม่นนี่ สาม
แม่นติ
เออ สี่ผู้บ่
กาย
กายบ่ สี่ห้าบ่จักเนาะ
จักมัดนี่นะ
หกผู้ 33 เออ ไปหั่นแหละ มาก็ยกขึ้นซาเล้งเข้าไปเลย
มื้อใด มื้ออื่น มื้อใด มื้อใด
ตื่นแต่เช้าเด้อมื้ออื่นเด้อ ปลุกก็ตี 2 พู้นใด มาขนกล้า
ตื่น 2 เฮาก็เหงาหงอดหงอดนี่ให้นะตัว
เอาบ่ให้เหงาแล้วเนาะ บ่ปลุกก็ได้ อุ้มมาฮอดไถนาจั่งปลุก งานขนกล้าเฮา หลกกล้าก่อนพี่น้องเอ้ย หลก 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 ไปเฮ็ดหยังขุดเล่นบัดนี้ หลกให้ป้าลุงดู โชว์ฝีมือให้เบิ่งดู พาเฮ็ดนามาเป็น 4-5 ปีแล้วยังสิบ่เก่งบ่หลกกล้า
เตะใส่เฮาติ
เออ บ่เตะใส่ดอก
เบิดมือ นะโมตัสสะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เร่งมือ
พอแล้วไฟน่ะ
เริ่มเลย ไว้เด้
ได้300ก็ดำเบิดมื้อก็บ่เบิด
400-500 พุ่นนะเนาะ เมื่อให้โดดดำนองเมื่อผู้ดาว เมื่อโดดดำนอง ถ้าสิโดดเยอะ
ตอกบ่ได้ไว้ใส่เลย ให้เห็นตอก
โอ้ย บ่เห็น บ่เห็น โอ้ย ดอกมะลิจะได้พอดาเอ้ย ช่างจะออกดอกเด้ ช่าง ดอกมันก็ได้หมด
ได้ดอกใหญ่อยู่บ่เห็ดละโงกนะ
ดอก ไปเห็นดอกหนึ่งเนี่ย เห็นเห็ดอยู่ค่ะบ่เห็น แล้วเห็ดผึ่งคืออันนี้มันออกหลายหลาย เห็ดสีทางหมูเนี่ยคือเห็ดผึ่งเพื่อนสี เพื่อนสิ คือแต่สีเหลืองๆ ดอก
พื้นสีเหลือง
แต่ว่าดอกมันบ่แม่นเห็ดผึ่งคือเห็ดขมนี่
บ่มีเห็ดขม เห็ดขมบ่ออกบ่
บ่ออก มาลอกยังหมอนเฮา
เออ ให้ลงมันพอมัดก่อนแป๊บนึง แทนพอมัด
วัน ทู ภาษาสิเด้อ อันนี้ภาษาสิเด้อ จักนาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหยียบอะไร
มันไปเตะใส่ปลาลุงได้ ปลาลุงลบเด้อ ปลาลุงเอ้ย ภาษาเห็ดแท้เราได้ฮะ
นี่เรื่องพี่ มันก็ถือว่าดาวตัว ใช่กันยังนี้ เจ้าเสียมือ ให้เอาเสียมมา เจ้า เมื่อขอเอ๊ะ เจ้าเสียมลงมา ลงมาเลยนี่
แน่ เที่ยงครับบ่บาด แม่นหรอก เนยลงมานี่ มาขุดกระจุกกระจุกอยู่
มันอยู่ในนี่อยู่แล้ว ซับเกเรอยู่ ใช่ป่ะ เยี่ยมเฮา ว้า
โอ้ มื้อแลงสิจัดหนักบ่เนาะ
เฮาก็นอนในเฮือน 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 มื้อตอนแรกเฮาสินอนตี 3 พู้น เอาไว้
สินอนแต่ตี 3 บ่ได้จะได้เฮ็ดเวียก มานอนตี 3
มื้อคืนนี้เฮานอนบ่าย 2
โอ้ บ่ได้จะได้เฮ็ดเวียก
บ่าย 2 แต่ เออ
2 ทุ่มก็บ่ฮอด ซ้ำหลับเลย
บ่าย 2 อะนอน
บ่าย 2 มาแต่ไส
เลข 2 สองโต
สองสองโต 22 22 โมง สิบ่าย 2 มาแต่ไส บ่าย 2 มันก็ 0 แล้วก็ 2 เขาเอิ้นบ่าย 2 โอ้ย ส่งเฮียน ป.1 ฮอด ป.2 ยังบ่ฮู้จักบ่าย 2 อยู่ โพดดอกเลย
สิฮอดอยู่บ่ตี 3 ฮอด
พ้อกันใหม่ปะลุงเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม